สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเรากำลังเดินทางนะครับ เพิ่งเสร็จงานเสร็จภารกิจนะครับ เดี๋ยวเอ็มจะเล่าให้ฟังนะครับ มีอะไรจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างทางนะครับ กำลังเปรี้ยงๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย โอ้อาทิตย์ที่แล้วก็ติดงานนะครับ ติดกฐินนะครับอาทิตย์ที่แล้ว ติดกฐินของ ผู้บังคับบัญชานะครับ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ มาร่วม ทำบุญกฐินที่ค่ายเอ็มนะครับ หยุดสี่วันไม่ได้หยุดเลยนะครับ เอ็มก็ถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปจุดเป้าหมายนะครับ ที่หมายที่เราไม่ได้ไปมาสองอาทิตย์แล้วนะครับ ซึ่งหลายคนคงทราบกันดีนะครับ กกอกนะครับกำลังเดินทางไปกกอก อาทิตย์นี้มาคนเดียวนะ เพราะว่า หมูโจติดงานนะครับ จ่าอาร์ตก็ ย้ายแล้วนะครับ นี่บรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับ ก็วันนี้เนาะก็ลุงทีมงานลุงพลก็ไปทำบุญที่บ้านกกตูมนะครับ ก็อนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่ร่วมทำบุญกับทีมงานลุงพลป้าแตนนะครับ ได้ข่าวแว่วๆว่าพรุ่งนี้ จะไปที่วัดป่าหนองแค่นะครับ ก็เดี๋ยวเอ็มก็คงได้ไปร่วมนะครับ ก็ เก้าวัด ก็ได้ร่วมวัดป่าหนองแค่เป็นวัดแรกนะครับ ปกติก็จะได้ร่วมกับลุงประมาณ สองถึงสาม วัดนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็หลายวัดเลยนะปีที่แล้ว ซึ่งตรงกับวันหยุดเอ็มหลายวัน แต่ปีนี้ด้วยภาระและหน้าที่นะครับ ก็ติดงาน ทางผู้บังคับบัญชานะครับ คณะ วี ไอ พี นะครับ ระดับพลเอกทั้งนั้นนะครับ มาอาทิตย์ที่แล้วนายพลมาสี่ท่านเลยนะครับนายพล ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มตั้งแต่วันเสาร์เนาะ ที่วัดดานพระอินทร์นะครับ ก็สนุกสนานนะครับ เอ็มก็ได้ติดตามทางคลิปทางไลฟ์ของทุกๆช่องนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กกอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างทางครับ หมูโจนะครับ ย้ำอีกทีหมูโจติดภารกิจนะครับ เสนาธิการ ท่านเสนาธิการได้ฝากงานไว้นะครับ วันนี้ต้อง ทำงานให้จบแล้วก็ จะฝากรถไฟนะครับ ส่งไปที่หน่วยเหนือที่กทมนะครับ คืนนี้ พรุ่งนี้เช้า งานต้องถึงมือนะครับ ที่หน่วยเหนือนะครับ ก็อดมานะครับ หมูโจ หมู่โจก็น่าจะสอง สองถึงสามอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ได้มา ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ เพราะว่าน้องมาใหม่ก็งานเยอะนะครับ ของเอ็มก็เคลียร์งานจนหมดแล้วนะครับ ถึงจะได้ออกมาตอนนี้ก็เกือบห้าโมงแล้วนะครับ เคลียร์ตอนตอนสี่โมงไม่เสร็จนะครับ สี่โมงปกติเลิกสี่โมงเย็น ไม่เสร็จก็ต้องเคลียร์ต่อ จนถึงห้าโมงนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ก็จะไปร่วมทำบุญนะครับ กับลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับ แล้วก็ทนายสมเกียรตินะครับ มาแน่นอนนะพรุ่งนี้ที่วัดป่าหนองแค่นะครับ ใครมีข่าวสารอะไรก็แจ้งมาเลยนะครับ ทางคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็ได้ดูไลฟ์สด ที่บ้านลุงพลนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ปรับความเข้าใจกัน ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ เอ็มเชื่อว่าเราอยู่ด้วยกันไปอีกนานนะครับ ก็จะไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับ ก็เป็นประเด็นร้อนๆที่กกอกนะครับ ก็เคลียร์ใจกันไปแล้วนะครับ เคลียร์ใจกันไปแล้วก็ยินดีกับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้าไปเคลียร์เนาะเมื่อวานว่าจะเป็นพี่นัท แม่ผู้ใหญ่พ่อพ่อผู้ใหญ่นิ่ม บ่าวเบียร์แล้วก็พี่หนูนาเซเลน่านะครับ ก็ มี YouTube หลายช่องโดยมีลุงพลป้าแตนนะครับ เป็นคนกลางเคลียร์ให้นะครับ โอ้หลุมเยอะนะครับช่วงนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับ แอดชานชัยนะครับ หรือว่าพี่ชานชัยพี่ชายของเอ็มนะครับ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนะครับ เกิด อุบัติเหตุนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ชานชัยนะครับ สู้ๆนะครับ ซึ่งได้ข่าวจากพี่สมเกียรตินะครับ ซึ่งทำคลิปเนาะ มาประมาณสักเมื่อเช้านี่นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะให้ทั้งพี่ชานชัยแล้วก็คู่กรณีนะครับ กรณีก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้ปลอดภัย ขอไม่ให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ก่อนจะถึงกกอกนะครับ นี่เดินทางประมาณสักสองชั่วโมงเกือบสามนะครับสองครึ่ง ก็เดี๋ยวเอ็มจะเติมน้ำมันไว้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะยิงยาวเลย ลุงจะพาไปทำบุญที่ไหนบ้างนะครับ อาจจะมีต่อนะครับ หลังจากเสร็จที่วัดป่าหนองแคแล้วอาจจะมีไปต่อที่ไหนบ้างก็รอดูนะครับ เอ็มก็ไม่ได้มา ถ้าถ้านับถึงวันนี้ก็สองอาทิตย์นะครับ ไม่ได้มาหาลุง หนึ่งอาทิตย์นะคือตรงกลางนะครับ แต่ถ้านับวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นสองอาทิตย์นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ลุงพลป้าแตนนะครับ ซึ่ง อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ผ่านไปหนึ่งคดีนะครับ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ปรับ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จำคุกก็รอลงอาญานะครับสำหรับสื่อที่ออก ออกบิดเบือนนะครับ บิดเบือนเยอะเลยนะครับ สื่อก็ลงไป ค่อนข้างจะพูดไม่ครบนะครับ พูดไม่ครบ ทนายสมเกียรติก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคดี แล้วก็คดีต่อๆไปก็จะ แบบนี้นะครับ ขอให้เป็นข่าวดีตลอดไปนะครับ เราก็ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ในฐานะ เอฟ ซี ลุงพล หรือว่ายูทูบเบอร์ ทุกๆท่านนะครับ ให้กำลังใจทีมงานทนายทุกๆคนนะครับ ทุกคดีเลยนะครับ ทุกคดีเลย ช่วงนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับ คนก็เริ่มกลับเข้าบ้านแล้ว หลังจากที่ไปทำไร่ทำนานะครับ ก็จะมีรถเกษตรกรเยอะนะครับ แถวนี้ก่อนถึงอำเภอวังสามหมอนะครับ นี่รถขนอ้อยขนมันนะครับข้างหน้านี่ อ้อยนะครับ อ้อยอ้อยเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กกอกนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้า เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไม่ได้มาสองอาทิตย์แล้วคิดถึงมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ